ประกันสุขภาพเด็กนะครับผม VVIP นะ very very important มากนะครับผมเนาะอาร์ตตั้งชื่อว่า High So No Deduct ตัวนี้จะเป็นของตัวของ FWD นะครับผมเนาะฝั่งประกันชีวิตนะครับผมที่อาร์ตนะดูแลอยู่นะครับผมเนาะอยากเอามันมานำเสนอนะทุกท่านนะเพราะว่าอยู่ทีมเราแล้วนะครับผมเนาะมันจะต้องมีความรู้รอบด้าน แล้วก็มีความรู้ในเรื่องของประกันนะครับผมชีวิตเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับผมเราต้องเป็น expert ในเรื่องของประกัน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ทำตลาดนะครับทุกท่านนะถามว่ามันคือนะผมทำไมต้องชื่อไฮโซโนดีดาเพราะว่าเป็นเหมาจ่ายจริง ๆ 12 ล้านมี OPD ให้ด้วยทุกท่านค่าห้องนะครับ 8,000 ต่อคืนนะครับทุกท่านแล้วก็จุดเด่นของ FWD เนี่ยค่าห้อง 8,000 เนี่ยค่าพยาบาลนะผมแยกออกจากค่าห้องนะค่าห้องคือค่าห้องค่าอาหารและค่าบริการในโรงพยาบาลคือคืนละ 8,000 แล้วก็นะครับผมค่าพยาบาลเนี่ยไปอยู่ในข้อ 2 คือเป็นเหมาจ่ายตามจริง เท่ากับว่าลูกค้าเนี่ยจะได้ค่าห้องประมาณ 10,000อะถ้าซื้อ 8,000 เนี่ยจะได้ค่าห้อง 10,000 ซื้อ 5,000 นะครับใครซื้อแผน 5,000 ก็จะได้ประมาณทัก 7,000 นะผมเท่ากับว่าลูกค้าเนี่ยจะได้ความคุ้มครองที่ค่อนข้างเยอะนะสิ่งที่อาชอบมากๆนะแผนนี้คือนะครับผมเนาะมันเป็นไฮโซจริงๆทุกท่านนะถ้าเจอลูกค้าเมดปาร์คลูกค้า BNH นะครับผมนะบำรุงราษฎร์สมิติเวชนะครับผมเจอแผนเนี้ยนะค่อนข้างที่เอาอยู่ยังไงแล้วเดี๋ยวเราโทรขอส่วนลดอยู่แล้วเราใช้สิทธิ์ MDRT ในการขอส่วนลดนะครับผม 8,000 รวมกับค่าพยาบาลแล้วลูกค้าเหมือนกับลูกค้าได้ค่าห้อง 10,000 แล้วเดี๋ยวเราก็ประสานงานส่วนลดแต่จริงๆแล้วแทบจะไม่มีหรอกส่วน แทบจะไม่มีส่วนเกินหรอกนะเพราะว่าเราประสานงานส่วนลดไปด้วยนะสิ่งที่น่าชอบคือ ทุกอย่างเนี่ยเหมาจ่ายเลยนะเหมาจ่ายจริงๆนะทุกท่านนะค่ายากลับบ้านค่าหมอค่าแพทย์ตรวจเป็นเหมาจ่ายแบบไม่กักไส้ในเป็นเหมาจ่ายที่แบบเฮ้ยขายแล้วสบายใจนะผมแล้ว FWD เนี่ยนะครับผมเนาะใช้New Health Standard เหมือนกันถ้า เวลาเราตอบเนี่ยเราก็ตอบเป็นแบบมาตรฐานเนาะคือถ้าเพิ่มเบี้ยเนี่ยนะครับผมเนาะก็ต้องมีการเคลมสูงทั้ง portfolio เนาะแล้วก็เพิ่มเบี้ยก็เพิ่มทั้งพอร์ตนะครับผมเนาะแต่ย้อนกลับไปเนาะทุกท่านเนาะย้อนกลับไปนะครับผมเนาะ FWD ยังไม่เคยเพิ่มเบี้ยใครนะครับผมยังไม่เคยเพิ่มเบี้ยใครคนที่เคยซื้อประกันเด็กที่แบบสมัยคือ FWD ขายแพงมาตลอดอยู่แล้วทุกท่านนะ ก็เลยแบบไม่ค่อยได้รับผลกระทบแล้วคนที่แบบซื้อแล้วก็ต่อได้มาเรื่อยๆเราก็สบายใจในตรงนี้เห็นไหมครับข้อ5ข้อ6เนี่ยได้หมดนะข้อ7นะ8 9 10ทุกอย่างก็คือเหมาจ่ายจริงๆเหมาจ่ายเต็มคาราเบลนะครับผมเนาะไม่เหมาจ่ายอยู่อย่างเดียวก็คืออะไรครับค่าห้อง เนาะค่าห้อง ICU ยังเหมาจ่ายเลยทุกท่านนะเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกท่านก็เนี่ยขายแล้วสบายใจยังไม่หมดนะทุกท่านเนาะ ข้อดีของมันก็คือมี OPD ให้ปีละ 18,000 บาท ปีละ 18,000 บาททุกท่านนะตรงนี้ใช้ได้ด้วยนะ OPD และยื่นการ์ดไม่ต้องสำรองจ่ายทุกท่านนะก็คือ flash claim ได้เลยนะทั้งผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกนะ FWD flash claim ได้เลยถ้าแบบไม่ได้เป็นแบบเนาะในกรณีที่แบบเจอปกปิดอะไรเงี้ยคือเป็นเคส normal เคสธรรมดานะเคส standard เนี่ยทุกท่านเนาะแล้วมีการแถลงประวัติถูกต้องเนี่ย แผนของ FWD ตัวนี้ทุกท่านขายแล้วสบายใจเนาะยังไม่หมดนะครับผมเนาะในเรื่องของเด็กเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของค่าชดเชยให้ด้วยนะชดเชยจากอะไรครับเนี่ยไข้เลือดออกเดงกีนะที่มีภาวะช็อกโรคน้ำไขสันหลังคั่งในโพรงสมองโรคหัวแตงโมทุกท่านเนาะแล้วก็โรคหอบหืดระดับรุนแรงถ้าเจอ3โรคเนี่ยครับมีค่าชดเชยให้ด้วย 50,000 ให้ได้ครั้งเดียวเนาะแล้วก็ถ้าเป็น3โรคนี้นะครับผมค่าห้อง double ให้นะ double ให้นะครับผมแล้วก็ค่าแพทย์รักษาทางเลือกมีให้อีก 5,000 นะครับผมเท่ากับว่าแผนเนี้ยนะอย่างที่บอกไป ไฮโซ No Deduct เป็นแผน VIP ของ FWD เลยอาจจะเห็นแผนนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเจาะตลาดนะถ้าอยากจะเอาคุณลูกค้าแบบอยากได้เหมาจ่ายแบบจริงๆแล้วแบบลูกค้าสามารถทำได้มีบอร์ดคีนนะอาจจะเสนอตัวนี้ก่อนนะราคานะครับผมเอามาดูราคาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงแหละทุกท่านนะครับผมเนาะเด็กเนี่ยนะ1เดือน1วันชายเนี่ยนะครับ 138,000 นะค่อนข้างที่จะราคาสูงเลยแหละแต่ถ้าลบ OPD นะครับผมเนาะที่ใช้ไว้อีก 18,000 ก็คือเบี้ยประมาณ 120,000 120,000 นะครับผมค่าห้อง 8,000 แล้วเป็นเหมาจ่ายเต็มที่เต็มคาราเบลแบบนี้นะถือว่าแพงไหมทุกท่านถ้าเปรียบเทียบแล้วก็ไม่แพงเนาะก็ไม่แพงนะครับผมเป็นเหมาจ่ายเต็มคาราเบลขนาดนี้ ก็ถือว่าไม่แพงนะครับผมเด็กผู้หญิงก็นะครับผมลงมาแล้วก็1ขวบนะครับผมเนาะค่าเบี้ยจริงๆแล้ว0ขวบ1ขวบนะจริงแล้วก็2ขวบเนี่ยค่าเบี้ยก็จะลดลงมาด้วยนะทุกท่านเนาะเนี่ย มันไม่ได้แบบว่า1ถึง5ขวบเนี่ยก็คือแบบบล็อกเดียวกันเลยที่ FWD เห็นทุกท่านเห็นไหมครับว่ามันจะเบี้ยมันจะลดลงนะ0นะ1ขวบ2ขวบ3ขวบ4ขวบ5ขวบ5ขวบเบี้ยลดลงนะทุกท่านนะเนี่ยเบี้ยลดลงคือไม่ได้เอาเปรียบลูกค้าจนเกินไปที่แบบจะ0ถึง5ขวบเนี่ยนะ one price one rate เลยไม่ใช่นะทุกท่านนะอันนี้เบี้ยลดลงด้วยนะเบี้ยสูงครับทุกท่านครับแต่ว่านะก็แลกกับความไฮโซ no deduct นั่นแหละอย่างที่อาร์ตบอกไปนะครับผมเนาะแผนนี้นะครับผมนะของ FWD ก็เนี่ยครับผมตั้งชื่อมันอันนี้คือ อาร์ตทำขึ้นมาเลยนะครับผมเนาะทำโบชัวเนี่ยขึ้นมาพิเศษสำหรับลูกค้ากลุ่ม High End เลยนะครับผมเนาะยังไงแล้วถ้าทุกท่านอยากจะเอาแผนนี้ไปขายก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นไฮโซ no deduct จาก FWD ครับผม หลังจากดูคลิปนี้แล้วนะครับผมเนาะอยากจะร่วมงานกับอาร์ตนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งประกันชีวิตนะครับ FWD หรือว่าฝั่งวินาศภัยนะครับผมเนาะมาขายประกันเด็กด้วยกันมาขายประกันรถด้วยกันนะครับเป็นฟินโบรกเกอร์นะครับผมก็สามารถที่จะสแกน QR code ตรงนี้นะครับทักอาร์ตมาได้เลยนะครับผมเนาะเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันครับทุกท่านเนาะตรงไหนที่อาร์ตช่วยทุกท่านได้หรือว่าตรงไหนที่จะทำให้ทุกท่านมีรายได้มากขึ้นเนี่ยอาร์ตก็ยินดีเป็นส่วนหนึ่งของทุกๆท่านนะครับผมเนาะเรามีโค้ชนะครับผมเนาะฝั่งประกันนะครับฝั่งประกันชีวิตเนี่ยเรามีโค้ช40 โค้ชที่จะคอยดูแลทุกท่านให้ทุกท่านทำทีมนะครับผมหรือว่าเป็นตัวแทนเนี่ยนะครับผมให้ขายได้นะเรามีโค้ชคอยสอนฟังนะครับผมเนาะวินาศภัยแล้วก็มีทีมโค้ชเหมือนกันนะครับผมเนาะมีบริษัทในการที่จะรองรับในการขายผลิตภัณฑ์และมีระบบนะครับผมทั้ง2ฝั่งนะผมวินาศภัยหรือว่าประกันชีวิตเนี่ยเรามีระบบที่จะรองรับทุกๆท่านนะครับเข้ามาแล้วทุกท่านจะสนุกเรียนรู้แล้วก็นะครับผมเนาะสามารถที่เอาไปต่อยอดสร้างรายได้ได้นะครับผมเนาะเพราะว่าเรา คิดเสมอครับว่านะในการทำธุรกิจประกันนะครับผมคือการเรียนรู้ครับตราบใดที่เราไม่หยุดเรียนรู้นะทุกท่านครับเราก็นะครับผมเนาะไม่ตายแน่นอนและเราก็จะมีรายได้จากการเรียนของเรายิ่งเรียนยิ่งมีรายได้ยิ่งเรียนเราก็ยิ่งนะครับผมเนาะทำเงินได้มากครับผมยังไงทักหาอาร์ตนะครับมาร่วมจอยกันครับผม